ใกล้หายแล้วจ้า พี่ย่าสวัสดีครับ พี่เคสวัสดีครับ คือจะมาบอกว่าวันนี้เนี่ย งาน pop-up ที่สยามวันสุดท้ายแล้ว นี่เราต้องใส่เสื้อโชว์หน่อย ไปหน่อยไปไม่ได้ อยากไปแต่ไปไม่ได้ อยากไปแต่ไปไม่ได้อะ ทำไงดีอะ ฟิลเตอร์มันปรับไม่ได้เหรอ เธอทุกคน ฝากหน่อย มาสิ ใคร ใครหรู มาสิใครเขากลัวกัน อ๋อ คนอื่นกลัวฉันค่ะ ฉันน่ะไม่กลัวอยู่แล้วค่ะ คนอื่นน่าจะกลัวค่ะ สยามเซ็นเตอร์ครับ ร้านเอเทรียมสอง ข้างๆเซโฟล่าเลย Come on พี่อาม Come on วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สามวันแล้วใช่ปะ ไม่มีอาการอะไรเลยครับ มีแค่คันคันคออย่างเดียว พี่ต้องขำอะไรก่อน ประเด็นอะฮัลโหล บูม ดีใจด้วยนะ เวลคัมนะ เสียงยังอู้อี้อยู่ไหมอะ เนียว ใส่ฟิลเตอร์แต่เป็นสิวอะนอนอยู่บ้านก็เป็นสิวอะทำไงดีอะ เอาไหนดีอะ พี่บอย อันนี้ไหมมืดๆหน่อย <laughs> บูมดีใจด้วยนะ พี่ดีใจด้วย พี่เคฟิลเตอร์นี้ได้ปะ น่ารักนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน อันไหนดีอ่ะ อันนี้เหรอ อันนี้มันก็ดูปลอมมากเลยอ่ะ ข้าวโพดดี ข่าวไปปะ เอาเกมหลบก่อน ออฟชื่ออะไรคะ ชื่อออฟค่ะ นี่คือจะมาไลฟ์เนี่ยคือจะมาบอกว่าวันเนี้ย pop-up ที่สยามเนี่ย วันสุดท้าย รีบไปซื้อหน่อย นะคะ เอ้ยไม่ใช่ ไปเยี่ยมชมงาน ไปแบบ ดูว่า เอองานเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างงี้ เพราะว่านี่ไม่ได้ไปเลย ได้ไปวันแค่ยี่สิบวันเดียวใช่ไหมยี่สิบเอ็ดทำงานยี่สิบสองเป็น โคตรเซ็ง แวร์กันการอยู่ข้างนอกค่ะ เขาไม่ติดเนาะ สมมุติถ้าไปไม่ทัน สั่งออนไลน์เหรอหุยต้องถามทีมก่อนอะ อาจจะได้บอกอาจจะ บอกได้พรุ่งนี้ครับว่าออนไลน์ได้ไม่ได้ สวัสดีพี่ผิด กูผิดอะไรอ่ะกูกูเป็นโควิด กูผิดเหรอ พี่ผิด สวัสดีพี่ผิดจากอินโดนีเซีย ใกล้หายแล้วใจลุง แต่ยังนะ คุณหญิงมายุโกะ มายุโกะ สวัสดีครับพี่ส้ม ผมไปซื้อของใน Avenue Beauty มาเรียบร้อยแล้วนะ แนะนำลายเสื้อหน่อย นี่สีดำ แล้วก็มันมีสีม่วง แล้วก็สีฟ้า จริงๆอ่ะฉันชอบสีฟ้าสุดเพราะว่า ใส่แล้วมันขึ้น แบบ แม่งเอ้ยอย่างเงี้ย ขอบคุณครับพี่จอย Welcome to Thailand Welcome to Thailand โหถ้าวันนั้นนะ ถ้าวันนั้นผมไปหานะ เป็นเรื่องเหมือนกันเอาจริงๆพี่หญิง พี่บอยคะ ชอบเสื้อหรือว่าชอบคนขายคะ กูว่าแล้วเห็นไหม แล้วทำไมไม่บอก ชอบชอบที่โอบใส่วันนั้นขอบคุณนะ พี่ส้ม ไม่เป็นไร บอกพี่แพรแล้วเรียบร้อย พี่จอย อยากเจอเปล่า พี่บอย พี่บอยทำอะไรอ่ะ นี่คือกลับอยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยไม่มีอะไรทำ วางเวอร์ วันนี้วันพระปะ ใช่ปะ เฮ้ย คุณโซนะ มีคนถามว่า get well soon ป๊อปอัพที่สยามวันนี้ขายถึงกี่โมง โอ้ ใช่ วันนี้ขายถึงสี่ทุ่มเลยถึงห้างปิดเลยครับทุกคน ขอบคุณครับพี่บอย อย่าลืมนะ ที่บอกไว้อะอย่าลืมนะ ขายถึงสี่ทุ่มครับ ตั้งแต่ห้างเปิดจนห้างปิด รีบๆไปดูนะครับ อีแปง คุณก็รู้ใช่ไหมล่ะ เอาเอาคอมเมนต์หายหมดเลย ทำไมอ่ะ เขาบล็อกฉันเหรอ ขอ ขอสาม ขอสามอะไรอ่ะ เป็นสิวครับ ขอบคุณค่ะอลิส อยากซื้อต้องสั่งออนไลน์แล้วไหม ออนไลน์ไม่แน่ใจว่าสั่งได้วันไหนอ่ะ พรุ่งนี้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ฉันสบายดี คุณสบายดีไหม ฉันสบายดี แต่ฉันออกไปไหนไม่ได้แค่นั้นเอง เฮ้อ สารมัดนะครับทุกคน อาการเหรอ อันนี้เป็นรอบสองใช่ไหม เอออบฝากขายของด้วย รีบเข้าไปที่บูธเลย นะคะ ขอให้ขายได้เยอะๆนะคะ อ่ะ อัปเดตก่อน อาการเนี่ย ฉันติดวันที่ยี่สิบสองใช่ปะ แล้วแม่งเป็นแบบยี่สิบสองปีที่แล้ว แล้วก็ปีเนี้ย โอ้โห กูละเชื่อ แต่รอบเนี้ย แค่คันคอ คือรอบที่แล้วก็คันคอ รอบนี้ก็คันคอ ไม่ ไม่ได้มีแบบ อาการอะไรด้วย แล้วก็ไม่ได้กินยาด้วย แต่ดมแต่ยาดม ไม่กล้ากินยาจริง แพ้ ช่วยด้วยแพร มาอยู่เป็นเพื่อนไหม มาอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อยไหม อีเหมียวใจเย็นๆเหมียวคะ เอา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  อ่าพรุ่งนี้เริ่มขายออนไลน์เด้อแต่ว่าวันนี้ไงวันนี้ต้องไปถ่ายรูปที่บูธก่อนไม่ได้หรอทุกคน แปลงแปลงอย่าพูดเยอะเดี๋ยวเลือกมันเดี๋ยวเลขมันเคลื่อน เดี๋ยวเลขมันเคลื่อนทุกคนแบบรู้ไว้ต้องเงียบ ไม่ได้ เอาพี่โอเขามาขายของด้วยสิ พี่โอเขาน่าจะยังอยู่เขาน่ากำลังจะไปที่ที่บูธแล้วนะครับ ชวนคนมาหาน้องที่บูธ ได้ทุกคนอบจะเข้าไปถึงกี่โมงอะ ฮะ เขาจะได้ตามไปถูกว่าเอ้ยคุณโอบจะไปที่บูธกี่โมง ขอบคุณค่ะแพรอยู่ไหนเนี่ย ทำอะไรอ่ะ อ่ะโอบจะถึงบูธ หกโมงครึ่งนะครับใครที่แบบว่าวันนี้ว่างๆไม่มีอะไรทำไปเจอได้หกโมงครึ่ง สยามเซ็นเตอร์ ไม่ได้ค้างนะครับอ่านอยู่ สักครู่นะฮะ พี่บอยไปแล้วเหรอ โอ้ไม่มีคนต่อล้อต่อเถียงเลย พี่เค ก็ไปแล้วเหรอ โอเค คนมีการมีงานทำอ่ะเนาะ ไปแล้วนะครับทุกคนฝากด้วยนะครับฝากไปที่สยามด้วยถ้าใครว่างนะ เรียนเชิญ นะจ๊ะ บาย